กล่องสุ่มพิมรี่พายในหมวดของกินค่ะ เหนียวไม่ไหว ติดฟันไม่ไหว มันเป็นเปียกๆเหมือนอาหารขนมแมวเลียอ่ะมึงลองกินดูเป็นไง เขาเป็นพี่เรา
เขารุ่นเดียวกัน
เอาเหรอ
กาบลาว
จริงเหรอ
รุ่นเดียวกัน
แล้วเขาโตมา
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ
บอส
แล้วก็ไอตาอีกแล้วนะคะ บอสเพื่อนกิน <laughs> เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายอีกแล้ว ในหมวดของกินค่ะ
กินอีกแล
กินอีก้แล้วก็เลยชวนบอสมากิน
ว
อันนี้เนี่ยกล่องสุ่มเนี่ยมันเป็นกล่องสุ่มของกินนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท ซึ่งไอตากดมาทั้งหมด สามสิบ ชิ้น เขาก็เลยแพ็คใส่รวมกันในกล่องเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าของกินเนี่ยจะมีของกินอะไรบ้าง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมกินเวอร์ ตอนนี้หิวมากเวอร์ เฮ้ย
เฮ้ย
มันเต็มกล่องมากเลยอะ
เชี่ย
มันน่ากินมากเลยอะมึง
แม่ลืมเตรียมอะไรลืมเตรียมน้ำเดี๋ยวคอแห้ง
อ่ะไปเตรียมน้ำมันก่อน
เตรียมน้ำ
ค่ะ ของเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บอะไม่เหมือนของเดิมนะที่เราเคยกินกันอะ
ใช่
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะคะ กดย้อนดูในช่องของไอตาได้เลย อุ้ยอันนั้นคนดูเยอะเป็นแสนเลยอะมาเรามาเริ่มกันเลยเอาอะไรก่อนดีเพื่อน
อันนี้แล้วกันเล็กดี
มันดูตาลากอะมันคืออะไรวะ
โฮสตรอเบอรี่ อร่อย ยอกอร่อยสตรอเบอรี่ข้างใน
อันนี้อร่อยมากทุกคน ดีดีดีอยากลองอันนี้
ชานมไข่มุก
มันน่ารักมากแค่ห่อก็น่ารักแล้วอะ
คือลูกอมแน่เลยเพราะว่าฉันเคยกินลูกอมชานมไข่มุกของญี่ปุ่น
เหนียวไม่ไหว ติดฟันไม่ไหว อร่อยนะ แต่กูว่าอันข้างในมันเหนียวไปหน่อย
แกะแล้วหนึ่งอันนี้เหมือนเป็นแบบขนม
อ๋อ มันมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ลองเลย อร่อยอยากกินอีกแต่ไม่อยากอิ่ม
อ่ะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรากินตอนจบ
เดี๋ยวไว้ก่อน
แม่ ห่อใหญ่เวอร์มาก
ใหญ่กว่าหน้าพวกเราเอาเลย
เป็นแครกเกอร์รสกุ้ง
มันใหญ่ว่ะใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก อร่อย
อร่อยมาก เผ็ดหน่อยๆแต่ไม่เผ็ดมาก
สรุปเผ็ดหรือไม่เผ็ดอีดอก
เผ็ดนิดหน่อย
เหมือนหม่าล่าเลยอ่ะแม่
เหมือนเป็นขนมปังแล้วมีแบบหม่าล่าทา
มันเป็นซองนี้แม่ฮะ
มันเป็นเปียกๆเหมือนอาหารขนมแมวเลียอ่ะมึงลองกินดูเป็นไง มันดูท่าจะเผ็ด
อืม ไม่เผ็ด มึงไม่ชอบอ่ะดิ
มันประหลาดอ่ะ
คนไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยแต่ว่าเนี่ย
มันเหมือนมันเป็นของคาวเนาะ อ่ะแกะเลย
อ่ะอันนี้แกะ
ดูเป็นลูกชิ้นของฉันไงไหม
ชิ้นของฉันนึกถึงอะไรอ่ะน้องพลับ
เขาเป็นพี่เรา
เขารุ่นเดียวกัน
เอาเหรอ
กาบลาว
จริงเหรอ
รุ่นเดียวกัน
แล้วเขาโตมาเลิศมากเลยอ่ะ
ฉันก็อยากกินลูกชิ้นของเขา จะเปิ ดให้ดูนะเห็นหรือเปล่านะ
กลิ่นเหมือนอาหารแมวจริง ก็อร่อยดีนะ
อร่อย
มึงมึงมึงทุเรียนทุเรียน
เฮ้ยแม่มันเป็นคุกกี
โอ้โห กลิ่นแบบทุเรียนจริงเป็นคุกกี้น่ากินมากเมื่อกี้เรากินของคาวไปแล้วสองอย่างนี้เป็นของหวาน
้ เออคุกกี้เสี่ยงทายแล้วหนึ่ง
คุกกี้ทุเรียนค่ะ
เฮ้ยกินแบบ อร่อยดีเป็นแบบ
อืมเป็นหวาน
ไม่เคยกินคุกกี้เคยกินแต่อ่าทุเรียนทอด
อันนี้ว่าถ้าคนไม่ชอบทุเรียนก็คงไม่ชอบหรอกเพราะกลิ่นมันเป็นเหมือนทุเรียนสุกอะนี่นอกจากคุกกี้ทุเรียนเรามีคุกกี้ชีสด้วยจ้า
เมื่อกี้นะคุกกี้ทุเรียนคือไม่ได้ฝืดคอนะว่าอันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน
ไม่ได้ฝืดคอแต่หยิบน้ำขึ้นมาดูด
เพราะว่ากินหลายอย่าง
ตอแหลแล้วหนึ่งคนดูเขาดูออกอย่ามาตอแหลหน้ากล้องค่ะ
อย่างยังไม่ได้กินน้ำ
ชอบอะไรที่เป็นชีสชีสมากหอมชีสนะ
อืม
แห้งอ่ะอันนี้
อืมแห้งกว่าเมื่อกี้ป๊อปคอร์นเหรอป๊อปคอร์นพิมรี่พาย
อ๋อของพิมรี่พายเหรอรสชีสอีกแล้ว มันเป็นรสชีสที่มันมีหวานหวานปกติรสชีสเวลาเรากินตามโรงหนังจะไม่หวานนะ
แต่มันเหนียวอ่ะ
กูเข้าใจว่ามันอยู่ในห่อมันก็อาจจะไม่ได้ใหม่รู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรากินขนมกันเยอะเราต้องแปรงฟันกันสนั่นหน่อยแล้วนะ
อืมเนี่ยเนี่ยมีติดฟันอยู่
พูดถึงเรื่องช่องปากเรื่องฟันนะจริงๆมึงมีคนคอมเมนต์บอกอยู่ว่ากูเป็นคนฟันสวย
สวยแต่ฟันไงคะ
อาอีสาน แต่จริงๆไงตาก็ค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าตอนเด็กๆก็ผ่านการจัดฟันมาแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูแลในเรื่องช่องปากเยอะอย่างไอตานี่ใช้ตัวนี้เลยค่ะเจ
อืม เฮ้ ย
เดน
ยี่ห้อใหม่หรือ
ไม่ใหม่เลยจริงๆอันนี้เป็นของจุฬาเชิร์ฟเธอรู้จักไหมที่เขาชอบทำครีมซองทำอะไรใดๆแต่ว่าตอนนี้เขามียาสีฟันแล้วจ้า
อ่ะนึกออกเคยเห็น
เจเดน ทรี in วัน Herbal White Toothpaste สูตร Original Fresh จ้าตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะว่าไม่ใช่ยาสีฟันสมุนไพรทั่วไปแต่ว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นยาสีฟันสมุนไพรสำหรับคนรุ่นใหม่รสชาติดีไม่เฝื่อนไม่ขมแปรงง่ายลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากินขนมกันเยอะแยะเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องตบท้ายด้วยการแปรงฟันซะหน่อยเพื่อทำความสะอาดช่องปากของเราฟันผงฟันผุไม่มีเศษอาหารไม่มีลมหายใจหอมสดชื่นนะจ๊ะตัวนี้ฉันมีหลายอันด้วยเดี๋ยวฉันเอามาเผื่อเธอ
อืม ได้เลยแม่อยากลมหายใจหอมสดชื่น
มาเดี๋ยวเรามากินขนมอะไรกันต่อเลยจ้า
คิดว่าถุงแบบนี้มันน่าจะเป็นแครกเกอร์เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นแบบว่าบอสชิลีสกอตไทยแล
อ่า
นด์
ไอชิลีสกอตแคมมิสไทยแลนด์
เฮ้ยสาหร่ายเฮ้ยมันเป็นสาหร่ายแบบที่มันประกบอะแล้วมันมีไส้ข้างในอะ
เป็นไร กับวะ ก็หาทำเนาะสาหร่ายมันก็บางก็ไปประกบมีไส้ได้
อร่อย มันกรอบอันนี้อะไรกินได้ไหม
อร่อย เออกินได้กินได้ลองลองดูกินเลยอร่อย
เพื่อนแท้
เพื่อนเพื่อนตาย
อุ้ย
อันต่อไปมาเป็นหูเป็น อย่างนี้เลยมันคือยังไงวะมึงเรา เอออะ
เฮ้ยมีภาษาไทย
ข้างในมีภาษาไทยด้วยนะคะ feel เหมือนพวกไอ้นี่เลยอะไอ้หม้อที่มันมีถุงความร้อนน่ะไอ้ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไป
เออใช่อ่ะเก็บไว้ฝั่งนี้เพราะว่าอันนี้มันใช้เวลา แม่ไฮเกนดาสหรออ้าวอีเวนไม่ใช่ไฮเกนดาสแต่ฮาเกนตังซี
ฮาเกนดาซ
อุ้ยอันนี้มันติดมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ี ก็คือคุณต้องกินอันนี้เป็นชิ้นแรก
ใช่เป็นโคนอย่างนี้นะจ๊ะ อืม
อืมข้างในมันจะมีครีมนะคะ
เฉยๆอ่ะเลี่ยน
พริกทอดแม่อีพิมพ์ค่ะแต่ว่าอันนี้เราเคยชิมไปแล้วจะชิมไหม
เคยแล้วอร่อยไม่
ไม่ชิมแล้วกัน
ถ้าจะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูคลิปเก่าไอตาพิมรี่พายพริกทอด
อืม นี
อันนี้เป็นอะไรซาพายเจลลี่หรอ
่ น่าจะเป็นแบบเยลลี่หยุ่นๆนะคะเดี๋ยวมันเหมือนเป็นผลไม้เชื่อมปะ <laughs> กินได้
นะมันคือเผือกลูกมันคือเผือก
หนออีอีส้มๆนี่คือเผือกเหรอ
หรือมันเป็นมันอ่ะมันม่วงอ่ะมันม่วงอ่ะแต่เนี่ยก็เผือก
อ่ะ อะไรคะ
เผือกเก่งคิดว่าอันนี้น่าจะอร่อยนะจ๊ะพอแกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะ
อืมอร่อย
ในในถุงหนึ่งมีสองเม็ดอ่ะ
ไม่ของเบิร์ดมันเหมือนลูกคุณแช่อิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมกิน
บลูเบอร์รี่อะไรเงี้ย
หวากกินเพลิน เออมันไม่มีบอกว่าเป็นอะไรเลยอ่ะเออไม่
ไม่มีฉลากขายได้ไงวะมึง
มีวันหมดอายุอยู่อยู่ในซองแม่มันต้องแช่เย็นน่ะ
เป็นเหมือนเวเฟอร์แต่มันจะไม่ได้เป็นแข็งๆมากอ่ะอืม
อือหือ
อันนี้หนุบ
เวเฟอร์ผสมไอ้นี่มัชเมลโล่
ๆอืมอร่อยนะ
อืมอร่อยเหนียวต้องแปรงฟัน
วันนี้ได้แต่ของเหนียวๆเนาะ
อืม
เหมือนรู้เลยว่าเราจะขายยาสีฟันมา
จริงต่อไปอ่าอันนี้ซ้ำนะจ๊ะเขาให้มาสองอันอ่ะวางใหญ่และแบบน้องเป็ดของไทย
เริ่มเลย
Duck Gummy Candy
ไส้พีช
เฮ้ยมึงมันแกะยากอ่ะ
คือเขาทำที่ดึงออกมาแบบนี้แต่ให้เราดึงแล้วมันดึงไม่ออก
อ๋ออันนี้ขอผ่านนะ
<laughs> ไม่กินนะ
ถ้าอะไรที่มันแกะยากอะเหมือนรอบก่อนเคยจะมีเนาะเป็นพุทรา
ผ่าน อ๋อไอขนมอ๋อพุทราอบตาแม่อีพิม
พุทรา อ่าสอดไส้วอลนัท ของแม่อีพิมเลย
เป็นยี่ห้อของเขาเลย
มันกินได้ทั้งคำเนาะ
อืม แต่ไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยชอบ
อาจจะไม่ใช่รสนิยมเรา
ขนมปังอบกรอบจ้าตาแม่อีพิมอีกแล้วมีรสเนยน้ำตาลกับรสเนยกระเทยเอ้ย
กระเทียมของแม่พิมพ์นี่เขาทำลายขนมลายอะไรอย่างเงี้ยเยอะจังเลยเนาะเพิ่งรู้
เนาะเขาทำทุกอย่างเลยมึงเขาเป็นยูนิลิเวอร์ได้
จริงนี่ล่าสุดอะได้ดูข่าวไหมที่นางขายของไลฟ์สดไงแล้วมีคนอะมาซื้อบอกว่าอยากซื้อของไปรีวิว
เออ เออ
หนึ่งแสนบาทเป็นกล่องสุ่มแล้วนางก็จัดให้เดี๋ยวนั้นเลย
จัดให้หน่อย รหัสรวยหนึ่ง
ตอนแรกเข้าใจด้วยป้าว่าไอตาเป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ใช่ค่ะเขาอะรหัสรวยหนึ่งเราอะรหัสจนหนึ่งค่ะ
ไอมาก อันเนี้ยรหัสจนหนึ่ง จนแล้วหนึ่ง
หนึ่งจะได้กินไหม
อ่ะกิน กรอบ
อร่อยนะใส่น้ำตาลเยอะดีอ่ะ
อร่อย
เปลือกโคกเหรอ่
แม มันเป็นรูปอุ้งตีนของอะไรอะหมีเหรออ่ะแกะแค่ซองเดียวอ่ะเขาจะมีมาให้ในนี้
เฮ้ย น่ารักมากเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นขนมปัง
แม่แม่ตรงฐานมันมีช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ไม่หรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนรสชานมเลยอ่ะกูว่านี้ไข่มุกชานม
เอออีดอกไข่มุกจริง หน่ออุ้ยอันนี้เราเคยได้แล้วใช่ไหม
เคยได้แล้วเคยกินแล้ว
ไม่อร่อยด้วยอ่ะ
เฉยเฉย
ไม่ค่อยอยากกินงั้นขอไม่ชิมแล้วกัน
อันนี้ก็เคยได้แล้วจ้า
อ๋ออีเนี่ยอย่างเกลียดเลยอีพวกเยลลี่ผลไม้อ่ะมันแบบ
หวาน หวานเลี่ยน
มันดูโง่ๆอ่ะอ่ะต่อไปอันนี้คือ
ก็เคยแล้วรอบก่อน
ยังไม่เคย
ยังหรอทำไมกูคุ้นจังเลย
ยังไม่เคยแต่ว่าเราได้ของประเภทนี้เยอะไงอีพวกอบแห้งเยอะอินทผลัมมีเมล็ดด้วยนะต้องบอกด้วยว่ามีเมล็ดโอเคได้จะได้เขียนถูกอ่ะ
อืม
ยังไงชิ้นมันใหญ่ว่ะมึง ไม่ชอบ
อืมเฉย
ไม่อร่อย
ๆอันนี้ Popping Candy
ขนมตาลหลุด
ขนมตาหลุด
แคนดี้ตาลหลุด
แล้วคือหัวอยู่ข้างบนแต่ว่าที่ฉีกอยู่ข้างล่างอีดอกคืออะไรแม่มันมีสติกเกอร์ให้หรอหรือยังไง
จาจาโฮมเหรอ
มีทั้งหมดสองชิ้น
ดีค่ะจะได้กิน
ซึ่งมันคือผงเปาะแปะในปาก
เอ อเหมือนที่เรากินตอนเด็กๆค่ะผมปอแปะ
เนี่ย เปาะแปะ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 แปะ
เออเราฝึกแต่เด็กเลยว่าแตกในปากเป็นยังไง
อืม เฮ้ยชอบ ต่อไปเราจะชิมตัว
นี่เลยอืม
มึงต้องตัดน้ำร้อนนะมันมีน้ำร้อนสองอันแล้วอันนี้ก็ต้องน้ำร้อนปะเป็น feel ช็อกโกแลตแบบอา
มัน อ๋อช็อกโก่แลตร้อนช็อกโกแลตลาวา
เหมือนฟองดู
เออน่าจะ feel นั้น feel นั้นอ่ะไว้ก่อน
feeling ฟองดู อ่ะเก็บไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้สี่แบบข้างในดูน่ากินเป็นคุกกี้
น่ากินมาก ลองแกะเลยค่ะ
คุกกี้จ้า
เหมือนข้างในจะน่าจะเป็นแบบมัชเมลโล่อะไรอย่างงี้ไหมข้างในมันจะเป็นมัชเมลโล่แต่เนื้อคุกกี้ข้างนอกมันเป็นแห้งๆอ่ะเนาะ
อืม
บางอย่างที่ดูหน้าตาน่ารักมันก็ไม่อร่อยนะ เรามีเครื่องดื่มด้วยจ้า น้ำองุ่น
หล่อแม่
carbonated drink คือน้ำโซดาองุ่น
โซดา ไม่เห็นได้องุ่นเลย
ไม่เห็นได้รสชาติองุ่นเลย
เหมือนกินโซดาธรรมดา
Zero Jelly จ้าเฮ้ยมึง มันเป็นอย่างนี้
มันต้องแช่เย็นหรือเปล่าอันนี้อ่ะ
เหมือนยาสีฟันเลยอ่ะ
ต้องเขย่ากันปะ
อันนี้มีรสเลมอน
มึงอร่อย
รสแอปเปิลไม่อร่อยเลยเป็นแบบแอปเปิลสังเคราะห์แอปเปิลปลอมมาต่อไป
อ่ะเหมือนอันแรกแต่ว่าเปลี่ยนรสหรอ
อุ้ย เหมือนอันแรก ใช่ลองดูไหมอันนี้เป็นอันแรกมันจะเป็นข้างนอกสีเขียวนี่นะคะน่าจะเป็นช็อกโกแลตแบบ
ลอง เขียวเขียว
white chocolate อะไรอย่างงี้ไหมข้างนอก
ก็เป็นไปได้
นี่จ้า
เอากูกินไปเลย
กินไปเลย
อร่อย ไม่ผิดหวัง
นี่ค่ะมาเป็นห่อใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืมกรอบ
ข้างนอกเป็นช็อกโกแลต
เฮ้ย กินเพลินถั่วตัดเลย
อร่อยนะอันนี้อร่อยอ่ะ
อันสุดท้ายก็คือ
คือกูเปิดร้านชำเลยนี่เปิดร้านชำจริงมีจุกมาด้วยจ้า
หรอไม่ต้องทำให้ชิ้นเนี่ย
โอ้ย น้องไข่อะไรเอ่ยอุ้ยบอยจริงได้ทหารเป็นอะไรที่โบราณมากนะการที่จะมาแยกเพศเด็กว่าสีชมพูต้องเป็นเด็กผู้หญิงสีฟ้าเด็กเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายก็ชอบสีชมพูได้ปะ
อืม
นี่เป็นเจ้าทหารเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าไหนลองดูสิ
แล้วก็ช้อนเอาไว้ตักกินมันดูสกปรกอ่ะมันดูแบบติดไปกับ
โอ๊ย แม่ทำไมหนูไม่มีแรงเลยอ่ะ ถั่วเหมือนกัน
โง่เลยโง่เลยไม่ไม่อะไรเลยแต่ว่าเท่าที่กินเนี่ยรู้สึกว่าขนมรอบนี้ดีนะ
ดีในช่วงแรกๆที่แบบว่าอยู่ข้างบนๆน่ะ
ใช่ไหม อืมอันไหนมึงชอบสุด
แครกเกอร์รสกุ้งจ้า
ใช่ อันนี้กูก็ชอบตอนนี้นะคะบอกเลยว่ากินขนมเยอะขนาดนี้นะคะปิดปากก่อนเลยอ่ะเพิ่งไปพูดกับใครเดี๋ยวเราจะต้องไปดูแลช่องปากกันหน่อยจ้า
อุ้ยกินสาหร่ายอะไรนะถ้าติดฟันก็แปรงฟันเอานะ
ถ้าติดฟันมันจะตลกมากนะอยากให้วิดีโอตลกปะ
อืม อย่าเลย
<laughs> ไปมึงแล้วว่า
ไปไปแปรงฟันกันแม่
แปรงฟันกันไป กินขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่สำคัญมากห้ามลืมเลยก็คือต้องแปรงฟันทำความสะอาดช่องปากนะคะไอตาเนี่ยปกติถ้าอยู่บ้านเนี่ยนะคะทุกครั้งหลังกินข้าวไอตาก็จะแปรงฟันแต่ถ้าแบบบางทีเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยตอนกลางวันอาจจะไม่ได้แปรงนะคะแต่ว่ากลับบ้านมาก็ไม่ลืมที่จะแปรงฟันเช้าเย็นทุกครั้งนะคะเพราะว่าการทำความสะอาดช่องปากเนี่ยสำคัญมากๆอย่างจุฬาเฮิร์บเจเดนที่ไอตาใช้เนี่ยนะคะเขาเป็น three in one เพราะว่าเขาเป็นยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากแล้วก็เป็นเจลฟอกฟันขาวในตัวเดียวเลยค่ะเขาเนี่ยช่วยให้ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นแล้วก็ช่วยให้ฟันเนี่ยขาวสะอาดมั่นใจในหลอดเดียวเลยนะคะเรียกว่าสะดวกมากๆเดี๋ยวตอนนี้ขอแปรงฟันก่อนนะคะเพิ่งกินโน่นกินนี่มา กลิ่นกระเทียมกลิ่นแบบขนมเยอะไม่ไหวนี่เลยจ้า อย่างที่บอกนะคะยาสีฟันเจเดนเขาเป็นยาสีฟันสมุนไพรของคนสมัยใหม่มีสารสกัดจากสมุนไพรถึงสิบชนิดเลยพร้อมผสมฟลูออไรด์นะคะช่วยป้องกันฟันผุขอบอกเลยนะคะว่าตาปลื้มมากเพราะปกติยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ฟลูออไรด์คือบางทีมันแบบได้อย่างเสียอย่างแต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าได้ครบทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีสาร เอส แอล เอส นะคะที่เป็นสารก่อให้เกิดฟองที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและไม่มีน้ำตาลต้นเหตุของฟันผุอุ๊ยพูดถึงน้ำตาลวันนี้กินน้ำตาลไปเยอะมากเลยอะต้องแปรงออกแล้วนะเนี่ยรสชาติก็ดีดีลืมยาสีฟันสมุนไพรแบบเดิมๆไปเลยตัวนี้เนี่ยแตกต่างแล้วก็ปังมากไอตาชอบมากเลยหลังใช้เนี่ยตาชอบมากที่ปากเนี่ยจะสะอาดมากๆเลยค่ะแถมยังระงับกลิ่นปากยาวนานถึงสิบสองชั่วโมงอีกด้วย
เฮ้ยแปรงฟันเสร็จยัง
เสร็จแล้วมึงแปรงยัง
ยัง
มามานี่เลย
มึง นี่คือมึงแปรงแล้วใช่ไหม
แปรงแล้วจ้า
กลิ่นมันหอมทั่วห้องน้ำเลยอะกลิ่นยาสีฟันใช่ไหม
มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะให้ดมเตรียมเลยมา
มาจ้า มาเลยจ้า หอม
นี่ตัวนี้เลยมึงต้องลอง
ได้
แปรงซะตอนนี้เลย
เจอกัน
ตัวนี้ราคาแค่เก้าสิบห้าบาทเองนะ
แม่ราคาด
คุ้มมากหลอดเดียวจบลองเลยแล้วจะดูว่าปากเนี่ยสะอาดจริง
ี
มีขายที่เซเว่นแล้วก็ซูเปอร์ชั้นนำแล้วก็พวก beauty store ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ
อืม
เธอลองแปรงเลยละกัน
เออ
เป็นไง เฮ้ย
หอม
แบบว่ามั่นใจ
มันรู้สึกแบบสดชื่นจากข้างใน
มันสดชื่นจริงๆ แล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น three in one นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นยาสีฟันด้วยนะคะแล้วเป็นน้ำยาบ้วนปากด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเป็นเจลฟอกฟันด้วย
เออ
แล้วฟันเราขาวสะอาดด้วย ไม่ใช่แค่แบบหอมแล้วมั่นใจอย่างเดียวฟันก็จะได้ขาวสะอาด อีประมาณนี้เลยมึงเก้าสิบห้าบาทถูกมาก
มึงดีแล้วตอนนี้รู้สึกว่าข้างในมันแบบพร้อมที่จะออกไปเจอคนไปคุยกับคน
ใช่เพราะเมื่อกี้เรากินขนมเปิดกล่องสุ่มกันเต็มที่เลยค่ะ
อืม
พวกเราเนี่ย enjoy กับการเปิดกล่องสุ่มมากแล้วกูว่ามันสนุกอ่ะ
อืม
มันเพลินไหม
มันลุ้นมันลุ้น
มันลุ้นมันจะได้อันนี้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรแล้วแต่แต่มันลุ้น
ไม่ใช่เลยนะลุ้นว่าจะได้ของเดิมที่เคยที่เคยเปิดสุ่มหรือเปล่า
<laughs> เออถ้าได้บางทีได้ของถูกของแพงไม่ติดได้คุ้มไม่คุ้มไม่ติด แต่ได้อันเดิมนี่เริ่มเซ็งแล้วนะคะเริ่มแบบเออยังไง
อืม
ไว้รอบหน้านะคะ ถ้าเกิดอยากให้พวกเราเนี่ยมาเปิดกล่องสุ่มอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยจ้า มีร้านไหนที่มีกล่องสุ่มน่าสนใจเนี่ย บอกต่อบอกกระซิบบอกบุญกันได้นะจ๊ะเผื่อพวกเราจะไปซื้อมาเปิดอีก ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจกันอุ้ยอันนั้นท่าอะไร
สั่นกระดิ่ง
อันนี้คือสั่นกระดิ่งเหรอ
สั่นกระดิ่ง
อ๋อเป็นแบบเหมือนกระดิ่งมีเชือกแล้วเราก็สั่นอย่างนี้
อย่างนี้
เอ้ยถ้ามันแปลกๆนะ สั่นกระดิ่งไปแล้วมึง เดี๋ยวเขา report วิดีโอเราไปได้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.